สวัสดีครับช่องพายเลิฟครับ อาการแม่พิมพ์วันนี้ เป็นยังไง เป็นยังไงพอ
ดีมาก
หายยัง
ได้ จะหายแล้ว
เหลือขาเดียวกะอ่อนแล้ว แม่พิมพ์จะหายแล้วครับ วันนี้ก็หมอลงกรท่านมานะคะได้มาไปรับแกมา ฉีด ให้แม่พิมพ์กับชายเลิฟ เป็นประจำทุกเดือนนะครับฉีดวัคซีนให้ชายเลิฟ ฉีดแล้วแม่พิมพ์ก็ฉีดแล้ว บอกอาการคุณหมอ ทำไมถึงขาแข็งคนละแบบกับ ทองทองทองคำนะคะทองคำทองแท่งคนละแบบทองคำทองแท่งตกใจดิ กลัวแมคโครล้มบ่ลื่นล้ม ข้อเท้าแพงแต่แม่พิมพ์ท้องเสีย แล้วขาแข็งทำให้ขาแข็งอ่ะ เสียงอะไร เสียงสั่ง พอวอแพ้แว่ใช่ นี่แหละสายตาพิฆาต งูบอลแน่บูเรื่องเลยได้สายตานี่ <laughs> เออ ใครๆก็ชมว่าสายตา ดวงตาแม่พิมพ์สวยขนาดควรช้างด้วยกันนะคะ สายตาพิฆาตนี่เขาเอ่นว่าสายตาพิฆาต <laughs> บาดใจชาย <laughs> อ้าว คัน ให้นางได้ถูต้นไม้ก่อน ขาอ่อนแล้วค่ะ นี่ขาขาข้างขวา งอได้แล้วขาข้างขวาพับได้แล้วเนาะ
ถู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถู
หอมหมอยาน้ำต้มยา
ถูออก
นี่ขาข้างขวา อ่อนแล้วพับได้แล้ว อ้าวถู
โอ้เครื่องบินให้เครื่องบินให้คนเทียม
โอ้ย
ถู ถูดีดี
ยามไม่ได้กินข้าวอู้ถูจนต้นไม้เลยอ้าวถูเต็มที่เลยแม่พิมพ์ อ้าวถูไปเลย สบายตัวแล้ว
ถูออกดีดี
ขาบ่แข็งแล้วพี่น้อง สังเกตได้ เสียงลูกชาย
มา มา มาแล้วชมที่วันมา
ไปชมวิวสักหน่อยดูเดินเดินให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเลย
มานี่เลย
ขาเป็นยังไงขาเป็นยังไง ขาอ่อนหมดแล้วค่ะขาอ่อนหมดแล้วนั่น
ดูบ้านพ่อ
ฟังฟังขวาก็พับได้แล้วก็โอเค
มานี่มานี่มามา
ดีแล้วค่ะ อย่ายางมาหาแม่สิลูก ถูต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวถูดากอยู่ถูดากจะน้อยก่อนพ่อ เออเอาถู เออถู อ้าวดากถูโอ้ต้นไม้โยกเลย ดู ดูต้นไม้โยกเลย อ้าวถู อ้าวถู ถู <laughs> อ้าวคุณ ลอย อย่าลอยอย่าลอยลูกอย่าลอยแม่ก็ตัดให้กินอยู่เด้ เอาถูถูถูลูกถู
แม่
ถ้าพ่ถูก็เดิน พอพายางออกกำลังกายจังหน่อย คนอ่าล่อคิ้วผู้ล่อคิ้วอ่ะยางหุ่นเหรอ
มามามาดูดอกซิวกัน
แม่พิมพ์โถต้นไม้คือเห็นหกเจ็ดว่ะ เฮ็ดตัวเด้อแม่พิมพ์เอ้ย แม่เหลือเห็นเป็นเลขหกเจ็ดเลย ไม่ได้ใบหวยนะคะแค่เห็นเฉยๆอภิ อภิป๋องนี่ทำไมเธอเดินวนวัวแท้เนี่ย เอาเดินหน่อยลูก เดินเดินเดินให้ เอฟ ซี ดูหน่อยครับ โอ้เหลือนิดนึงนิดนึงโอ้ขายกได้แล้ว ยกได้แล้วยัง เหลืออยู่นิดนิดนิด เหลืออยู่น้อยนึงพี่น้องเหลืออยู่น้อยๆฮะ ยูนาซ่าอยู่ไหน อานาซ่าอยู่นั่นก็กลับมา
มา
นี่เดินไปตรงนี้
ไปรับเลาะสู้ เดี๋ยวสู้มันจะย่อยมาย่างเท่านี้ละเห็นไหม ปะปะ
ไปตรงไหนก็ไม่ได้มีแต่ช้าง
เฮ้ยยังสงสัยอยู่เนาะ
ขาอ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
งอเลยแล้ว
งอได้แล้วเออเราดูสังเกตฝั่งขวานะคะขาหน้าฝั่งขวา พับได้แล้วก็แสดงว่าโอเค
นี่
เหลือเหลือยังนิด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 นึงพรุ่งนี้เช้าก็หายขาดนะคะ พรุ่งนี้เช้าแม่พิมพ์ก็หายขาดแล้ว แม่มันนะ เอาทำไมไม่กินน้ำ เอาไปท่านกินก็ไม่เป็นไรอีกรอบค่ำอีก ก็กินวังเว้นเด ตอนกลางวันก็กินแล้ว พี่ป๋อง พี่ป๋องคุณตามมาทำไม อ้าวขุดขุด ขุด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  หาอะไร พี่ป๋องไม่กลัวแม่พิมพ์เลย
โอ้ย
แม่จะเปิดน้ำให้พ่อก่อน เออเดี๋ยวข้าง ทำธุระเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยที่ข้างให้ ฟังเอ้ย ไปดู เปิดน้ำให้พ่อแล้วก็ไป ไปดูชายเลิฟอาบน้ำกันนะครับ ชีวิตประจำวันชายเลิฟ กับแม่พิมพ์ อุ้ยไปไหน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  เสียงแม่พิมพ์
เอามานี่โอ้มึงครับ อ๋อ
อาบน้ำให้ลิงบ่เนาะ ลิงครับลิง
กินน้ำบ่
บ่กินดอกกินบางคำนี่เอง
มาสั่นอาบน้ำซื้อปิด
อาบน้ำซื้อๆมาสิถือสายยางมานำแน่เนาะ อ่ะ ไป อ่ะเดินไปคุณชาย แผนกเก็บสายยาง
นิ่งมันไม่อยู่นิ่ง
เห็ดนี่คืออาการ อาการหิวกล้วย จะลงแดงแล้วเลิฟ หิวกล้วย เอากล้วยให้เขาก่อนค่ะ กล้วยเหลือแค่นี้ค่ะเหลือแค่นี้จริงๆกล้วยยังไม่มาส่งเลยครับ อาการของช้างที่หิวกล้วยเลยนะครับ
เอาละครับสวัสดีครับหน่อยที่สวยหน่อยเร็ว ครับสวยๆหน่อยครับสวยๆก่อนครับสวยๆก่อนขาด้วยครับ โอ้ยอยากกินแรงครับ
เออ หิวแห้งหิวแห้ง
อ่าดีๆก่อนครับดีๆก่อนครับดีๆก่อน เออโอ้ยหิวแหงครับ หิวแหงครับหนูผู
หมดแล้วกล้วยหมดแล้ว
ครับหน่อยครับหน่อย ครับสวยๆหน่อย ครับก่อน เลิฟ
พ่อให้กินก่อนพ่อให้กินเยอะใจจะขาด พ่อใจจะขาด <laughs> ใจมันสิขาดก็นั่นนะให้กินก่อน
อ่ำว่าแซ่บแซ่บ แซ่บ น้ำล้นเลยเจ้าเอ้ย
น้ำล้นเดียว
ก่อนนะพี่ ตักเป่าสูงแล้วตักเป่า
ตัก
สูง สูงเป่า
โอ
เออเป่าอีกก่อน
้เลิฟเก่งจังเลยเป่าน้ำมนต์ได้ด้วย
สูงเป่า แน่เป่าตักดีๆเป่าดีๆสูงบน
รันไปยิงกล้วยตักดีๆ
สูง แน่บ่เอาเป่า
ตักเป่าดีๆลูกตักเป่าดีๆลูก
ตักเป่าสูง สูงนั่นบ่เอาตักให้จะได้
ตักดีๆตักดีๆ
สูงเป่า บ่เอาบ่ได้บ่เอา
<laughs>
บ่ให้กินมึง
ไม่ได้กิน
เอาไหม แน่สูงบนบนสูงบนเป่า
โอ
เออ้
เก่งเก่งเก่ง
นี่ละ เออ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 จำ มาตักเป่าก่อนเด้อพี่ ตักก่อน
ตักเป่าน้ำมนต์เป่าน้ำมนต์ให้พี่ป๋อง
ตักเป่าเด้อ เป่าสูงบน
โอ
เออ้
เก่ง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 พ่อเก่งเก่งเก่งเลิฟเก่งมาก
เป่าอีก เป่าอีก แน่บ่งาม
<laughs>
ตักสูงบนเป่าแน
โอ้ยลูกเขียด
่ตัก บนสูง
โปรดสังเกตครับ
นั่นรวดเรา
โปรดสังเกตครับ
สูง
เครื่องล้วนแล้วครับล้วน
โอ้ยขี้ข้านหิวกล้วยแห้งแล้วมึง
พ่อ หิวแห้งหิวแห้งพอพอแล้วพ่อพอแล้ว ครับ
โอ้ยอยากแห้งแล้วมึงเนาะ
ครับ เป่าน้ำมนต์ใครสนใจติดต่ออาจารย์เลิฟได้นะครับ รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ <laughs> พ่อบอกว่าจะฝึกเลิฟเป่าน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ แข่งกับอาจารย์ดาวมงคลครับ <laughs> นี่อาจารย์เลิฟครับ
แค่นี้แล้วเป่าแข้งน้อยสิ
ยังไม่อิ่มนะครับยังไม่อิ่ม อ้าวอ้าวพ่อ
อ่านี่เทปมันดี เทปนี่สวยๆ
วิชา
บนดูบน
ต้องทวนวิชาก่อนหายป่วยแล้วทวนวิชาก่อน
บนสูงเก็บไว้ มา พี่ มาที่มือเห็นไหมเก็บเอา
เอาเอาไปที่ชนะเอา
เก็บ เป่านั่น สุดข้อนั่นสุดข้อนั่นสุดข้อนั่นมา เออ ไปใส่มึงจะไปใส่อีก เออ
ไปแล้วไปแล้วถือไปแล้วไปแล้วถือไปแล้วไปใส่ถือไปใส่
เออ เอาเลยดิเออ
ดึกดึกใส่หัวไปยังจะ
เออ ครับขอบคุณครับก่อนครับสวยๆ
เขาเป่าแคนน่ะเขาให้ยืมเป่าดีๆ
ครับสวยๆครับสวยๆก่อน
ของเราถือแค่แหละ มีป๋อง
เอาเป่าแค่นี้ก่อนนี่เป็นว่าเก็บเอาบัตร มาเร็วเป่าแค่นี้ก่อนเร็ว
เอาอีกเทสสุดท้ายเทสสุดท้ายสิ
บนสูง
เอา
เก็บแม่แม่กล้วยกล้วยกล้วย เอาเอา เอาดิโยกเต้นน้ำ
เก่งมากเลยครับโอ
เต้น้ โยก
โอ้ยโอ้ยไปไหน
เป่า
งงครับงงครับ
เออเป่า โอ
พ่อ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 เอากล้วยพ่อกล้วย
้ขอบคุณครับครับสวยๆก่อนครับสวยๆขาด้วยขาสวยๆครับดีๆ
เออเก่งครับ
เอา พอ
พี่ปองระวังหลังนะปอง
พอแล้วครับ หมดไลน์นี้แล้วครับ
หมดไลฟ์วีแล้วนะ ให้แม่พิมพ์ด้วย ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย เลิฟด้วยนะครับขอบคุณครับ